การที่เราจะ flip ตีลังกาได้นั้นนะครับ ก็ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่า 1. ใจกล้านะครับ 2. ทุนทรัพย์นะครับ เรื่องเงินเรื่องใหญ่ แล้วก็ การเลือกสถานที่เล่นนะครับ แล้วก็เลือก การใช้ฮอนะครับ จะมีอยู่ 4 ข้อนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่9ก็มาถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ที่เราจะต้องมานะครับ 3D นะครับ ก็ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็คือว่า อันดับแรกนะครับ ใจกล้าแล้วเงินถึงแล้วนะครับ สถานที่พร้อมแล้ว แล้วก็การเลือกฮอก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็จะต้องการตั้งค่านะครับของฮอของเราเนี่ย มันจะต้อง ไวนะครับ บวกกับนิ้วของเราที่เรา ที่จะฟลิปตีลังกาเข้าไปนะฮะ เวลาที่ฮอเราฟลิปตีลังกานะครับ พอเวลาที่ช่วงที่เรากำลังจะ flip ตีลังกาเนี่ย เราต้องโยก elevator ก็คือเดินหน้าถอยหลังนะครับ เราต้องกดไปให้มิดนะครับ ช่วงที่กดไปให้มิดปุ๊บฮอมันจะม้วนแบบนี้นะครับ พอฮอมันม้วนปุ๊บเนี่ย มันจะมาอยู่ในช่วงที่หงายท้องนะครับ พอมันมาอยู่ในช่วงที่หงายท้องเนี่ย เราจะต้องกัน pitch ลบนะครับ เราจะต้อง basic พื้นฐานก็คือเอาหัวเข้าหงายท้องเนี่ยเราต้องกันได้ ถ้าเรากันไม่ได้นะครับ เราก็ทำแบบ flip เร็วๆไปก่อนนะครับ แต่ว่านึกพึงไว้เสมอเลยนะครับว่าช่วงที่พอมันม้วนปุ๊บเนี่ย stick คันเร่งของเราเนี่ยเราจะต้องเอาลงนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปโยกดันขึ้นมาอีกนะครับ พอม้วนปุ๊บมันจะดูดลงเลยนะครับ มันจะดูดลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆจะต้องเอา stick คันเร่งเนี่ยคือลงนิดนึงตอนช่วงที่หงาย คือเอา ถึงเราจะกันไม่ได้นะครับยังไงก็แล้วแต่ก็คือว่า อย่างน้อยฮอมันก็ไม่เสียอาการสักเท่าไหร่นะครับม้วนฟึบไปเลยนะครับ แต่ว่า เอา stick throttle ลงนิดนึงช่วงที่มันหงายท้องนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะเอาฮอมา flip ตีลังกานะครับ เราจะต้องดูด้วยว่าฮอของเราเนี่ยมันทนรอบได้สูงไหม แล้วก็ อาการของฮอเนี่ยก็คือเราต้องไปตั้งค่าในกล่องเนี่ยก็คือให้มันไวขึ้นนะครับ ก็คือให้สไตล์การบินเนี่ยมันไวขึ้น ก็เหมือนกับว่า ถ้าเราจะคิดจะตีลังกานะครับ เราจะแบบม้วนๆค่อยๆม้วนแบบ slow motion มันไม่ได้นะครับ ด้วยแรงดึงดูดของโลกนะครับ เราก็จะต้องแบบม้วนฟึบ ม้วนฟึบอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับ มันจะมาแบบค่อยๆม้วนไม่ได้ ถ้าเราค่อยๆม้วนนะครับ เรากดจนมิดมันก็อย่างนี้นะครับ หัวก็ปักลงดินนะครับ ก็จะฮอก็พังเสียหาย เพราะฉะนั้น เราจะต้องยอมรับสภาพของฮอที่มันมีอาการไวขึ้นได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆ ต้องนึกถึงเลยไว้เลยนะครับ บางคนบอกว่า 3D เบาๆ 3D soft ๆนะครับ มันไม่ soft นะครับ ถ้าเราเปิด idle มาปุ๊บเนี่ยรอบมันมากกว่า normal ขึ้นมา พอรอบมันมากขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มแบบใจสั่นนะครับ พออะไรโอ้โหเสียงเบสน่ากลัวอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เราก็จะรู้สึกว่าฮอของเราเนี่ย มันดูพร้อมที่จะแบบว่า พร้อมที่จะพังอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ ก็คือมันพร้อมที่จะพังแล้วล่ะ พอเราเปิดเดินมาปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนประตูนรกมันเปิดแล้วนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการ flip นะครับอ่ะ เราก็กดหน้าให้มิดนะครับ elevator ให้มิดเลย พอมิดปุ๊บม้วนฟึบ ช่วงที่ม้วนน่ะเอา throttle ลงมานิดนึง นะครับ เพื่อนๆนึกภาพตามนะครับ เอา stick คันเร่งลงมานิดนึง มันก็จะพอพยุงตัว ถ้าเกิดว่าเราเอา stick throttle ลงมาเยอะเกินไป มันก็จะดูดขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า pitch ลบมันมาเยอะ เพราะว่า stick throttle ของเราเนี่ยก็คือมันเยอะเกินไป อันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับ ในเรื่องของการตั้ง pitch ลบ pitch บวกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาไป 3D เราจะต้องดูว่าสไตล์การบินของเราเนี่ย pitch ของเราแล้วก็รอบ มัน match กับเราไหมกับอาการบินแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปม้วนตีลังกาได้นั้นน่ะ หลายคนก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่เจอนะครับว่าเอ้ยเราควรจะเล่น pitch เท่าไหร่ เราควรจะเล่น side kick เท่าไหร่ เราควรจะเล่นรอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยพอเวลาม้วนฟึบเนี่ย throttle ชอบไปเกี่ยว rudder นะครับทำให้หางมันหมุนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนช่วงที่เร่ง throttle เนี่ย ก็คือ throttle กับ rudder มันจะอยู่ข้างเดียวกัน ส่วน aileron กับ elevator เนี่ยจะอยู่ทางขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเร่ง ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเผลอๆเพื่อนๆเผลอๆชอบไปโยกนะครับ <laughs> ไปโยก rudder ด้วยนะครับ พอไปโยก rudder ด้วยปุ๊บพอมันม้วนไปปุ๊บมันก็จะเป๋เลยครับม้วนปุ๊บมันก็จะเป๋อย่างเงี้ยนะครับ พอเป๋ปุ๊บตอนนี้กันไม่ได้นะครับตอนนี้เหวอเลยนะครับ พอตกแน่นอน เพราะฉะนั้น การโยกของ throttle นะครับ เราจะต้องเที่ยงตรงด้วยนะครับ ข้างซ้ายอย่าไปเกี่ยวข้องกับหางด้วยนะครับ คือ ยังไงล่ะ ในกรณีที่แบบว่า เรา จะมาเข้าสู่โหมดการหงายท้องตีลังกานะครับ อันดับแรกก็คือเรื่องเงินนะครับ เราจะต้องเตรียมใจไว้เลยว่าฮอเราต้องตกนะครับ อาจจะตก อาจจะเป็น flight ที่ 2 หรือ flight ที่ 3 flight แรกอาจจะไม่ตกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำได้ครั้งหนึ่งเนี่ยม้วนฟึบไปเนี่ย คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ พอม้วนไปฟึบเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เอ้ย เราผ่านมาแล้ว เรารู้สึกว่าเราผ่านมาแล้วนะครับ พอม้วนไปฟึบเนี่ยเราผ่านไปแล้วเฮ้ย มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่2นะครับ พอครั้งที่2ปุ๊บ พอม้วนไปฟึบอีกทีนึง เฮ้ย ได้อีกแล้วเอ้ย มีกำลังใจแล้วนะฮะ พอม้วนครั้งที่3ปุ๊บ อ่ะ ได้อีกนะฮะ ตอนนี้พอครั้งที่4นะครับ มันอาจจะร่วงก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ร่วง หรือว่าจะเป็นครั้งที่5มันต้องมีตก1ครั้งนะครับ เหมือนที่ผมเคยโดนมาแล้วนะครับ ก็ ผมก็จะสรุปให้ฟังเลยนะครับ การที่เราจะม้วนได้นั้นอันดับแรกเลยนะครับ การที่เราจะม้วน flip ตีลังกาได้นั้นอันดับแรกก็คือว่าเราจะต้อง ตั้งสไตล์การบินของฮอเราให้เร็วนะครับ แล้วก็เลือก pitch ให้เหมาะกับตัวเรานะครับ แล้วก็ รอบด้วยนะครับ เพราะว่า normal เท่าไหร่ idle เท่าไหร่ เราก็จะต้องมากำหนด ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากเกินไป ถ้าแรงเกินไปนะครับฮออาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ หรือถ้าเบาเกินไปพอเวลาเราม้วนฟึบฮอมันจะควบคุมยาก มันก็จะปิ้นไปปิ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องไปศึกษาก่อนนะครับ ว่าเราควรจะใช้ pitch เท่าไหร่ เราควรจะใช้รอบเท่าไหร่ นะครับ มันเป็นอะไรที่ยากนะครับ ที่เราจะมาค้นหาตัวเองว่าเราควรจะเล่นสไตล์แบบไหนนะครับ คือตรงนี้แหละมันคือเป็นการจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นในการเรื่องของการบินตกนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เพื่อนๆจะต้องเจอนะครับ กว่าจะค้นหาตัวเองได้ก็ตกไป 3 4 5 เที่ยวแล้วนะครับ ก็คือหมดเงินไปหลายพัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับคนที่จะก้าวมาบินแบบเป็น 3D นะครับ ก็ ผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยก็คือมี 4 ข้อให้เลือกนะครับ เงินอันดับแรก 2 เลือกใช้ฮอนะครับ ที่มีทนรอบได้สูง 3 ก็คือเรื่องสถานที่นะครับ แล้วก็ 4 เรื่องอะไรนะ สถานที่ เลือกใช้ฮอเงิน แล้วก็อีกข้อหนึ่งอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้ละ โอเคผ่านไปนะครับ ก็ผมบอกไปข้างต้นแล้วนะครับ ก็คือมี 4 ข้อ นะครับ เลือกใช้ฮอไอ้เรื่องเงิน เลือกใช้ฮอ นะครับ ที่ทนรอบได้สูงนะครับ ที่เหมาะกับเอามาบิน 3D นะครับ สถานที่ที่เราไปเล่นน่ะจะต้องแบบ มีเป็นหญ้าๆหน่อย จะได้ตกมาจะได้ไม่เจ็บนะครับ ครับ แล้วก็ 4 ก็คือต้องใจกล้ามั้งใช่ไหมผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วมาก็ได้นะครับ ก็ แต่ถือว่า 3 ข้อก็ยังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับ 1 ก็คือ ต้องเลือกสไตล์การบินของเรานะครับ ว่า พีทเท่าไหร่รอบเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ อาการของฮอด้วยนะครับ side kick เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปเลือกให้มันเข้ากับตัวเรา แต่สำหรับมือใหม่หลายๆคนอาจจะเฮ้ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมควรจะเล่นเท่าไหร่ ก็ เราก็ต้องลองนะครับ เราก็ต้องลองให้ ช่างหรือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยที่เล่นด้วยในสนามเดียวกันเนี่ยให้เขาปรับให้ ว่าเอ้ยอย่างคุณเนี่ยควรจะเล่น pitch เท่านี้ รอบเท่านี้ side kick เท่านี้ก็พอแล้วอ่ะตอนนี้ก็ลองไป flip ดู พอเราไป flip ไปครั้งแรกเรายังเหวอๆเรายังไม่รู้เรื่องนะครับ ว่า เรายังจับอาการฮอไม่ได้ อาจจะ flip ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 หรือบางทีอาจจะแบบยังไม่รู้เรื่องเลย พอได้ 5 ครั้งตก เราก็ต้องมาสู้ใหม่นะครับ ประกอบ เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ ซ่อมใหม่ แล้วก็ไปลองดูใหม่อีกนะครับ ม้วนอีก เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เราม้วนได้เนี่ยก็คือเป็นการ flip หนีตายนะครับ ก็คือโยก elevator ให้มิดเลยนะครับ แล้วมันก็จะม้วน พอช่วงที่มันม้วนปุ๊บเนี่ยเราก็รับ pitch ลบนิดนึง เพื่อที่จะให้มันแบบว่า มันไม่ดูดลงดินนะฮะแล้วเราอย่าเพิ่งปล่อย elevator นะครับ เราให้มันจนกว่ามันจะตั้งลำได้แบบนี้ก่อน นะครับ แล้วเราก็ถึงปล่อย elevator นะครับ ให้มันอยู่ในสภาพที่แบบ hop ธรรมดาอยู่แบบนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ หาน้ำหนัก หา pitch หา side kick ได้เจอเองนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปวันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังจะมาฝึก flip นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาให้เพื่อน hop ท่านี้นะครับ เป็นท่าแรกนะครับ hop แล้วก็ย้ายจุด นะครับ ในเมื่อเรา flip หนีตายได้แล้วนะครับ เราก็จะต้องเริ่ม hop แบบนี้ได้แล้ว เพราะว่าช่วงที่เรา flip ไปเนี่ยเราอาจจะต้องแบบทำสูงๆนะฮะแล้ว เราก็แบบคือให้มันแบบว่า ให้มันค้างอยู่ท่านี้ สักหน่อยนะฮะให้มันค้างอยู่ท่านี้สักหน่อย เพื่อที่ว่าเราจะฝึกกันนะครับ ฝึกกันให้มันอยู่ นะครับโอเค ก็สำหรับในคลิปวันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่กำลังจะฝึกบิน 3D นะครับ แล้วเดี๋ยว ตามผมมานะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะมี basic หงายท้องอีกนะครับ หันสี่ทิศอีกนะครับ แล้วก็มีเด้งอีกนะครับ มีหมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการฝึกท่าทางต่างๆด้วยนะครับ ก็ถือว่า กด Subscribe รอไว้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ผมก็ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ครับ ก็มืดแล้วนะฮะวันนี้ <laughs> มีอะไร ติชมนะฮะ แล้วก็ แสดงความคิดเห็นก็ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ